หนาแน่นมากอะ
ไม่แล้วทางเข้ามันคืออะไร
ทางเข้าอยู่ตรงนู้นเห็น เอ่อ เห็นมันมี
อันนี้เหรอ
ใช่ใช่ เนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อเหรอ
เนี่ย เพราะว่าเมื่อกี้มันมีป้ายป่าในกรุงแต่มันมีมันไม่มันมันมันเลี้ยวไปไม่ได้อะน่าจะเข้าตรงเนี้ย
เฮ้ย ตัวมันฟูมาก
ครับตรงนี้มีอเมซอนนะครับเดี๋ยวเราดื่มกาแฟก่อนรอเวลานะครับ ร้านสวยเลยค่ะ มันมีที่นั่งกินข้างนอกอย่างนี้ด้วยนะ เห็นได้กาแฟแล้วนะครับ สวัสดีครับอันนี้ป่าในกรุงนะปตทนะครับอยู่แถว สวนหลวงพัฒนาการนะครับ อันนี้เราโทรมาจองก่อนล่วงหน้า ประมาณสามชั่วโมง <laughs> คือจริงๆต้องโทรจองล่วงหน้าก่อนประมาณ สองสามวันนะครับแล้วเขา
แต่ที่ walk in เขาก็ให้เข้านะ
อืมก็อันนี้วันธรรมดาไงก็อาจจะเข้าได้เลยนะครับ อ่าอันนี้ทางเข้านะโปรดแต่งกายสุภาพนะ <laughs> ก็อาจจะแบบไม่ให้นุ่งสั้นอะไรอย่างนี้จนเกินไปหรือเปล่า
นี่ไงเราก็รองเท้าผ้าใบไหม
อ๋อ ตรงนี้เขาก็จะเป็นพวกกลุ่มเมล็ด อ่าไม้พืชชายน้ำนะครับ แต่ถ้าอยากดูต้องสแกนตรงนี้ดูนะครับ อันนี้เหมือนแมลงเลยเนาะเหมือนสัตว์แต่เป็นเป็นเมล็ดเนาะ
เบอร์สี่เบอร์สี่ก็คือต้นสำโรง
เป็นเมล็ด อ๋อนี่ต้นสำโรงเนาะ นึกว่าถั่ว อันนี้อันนี้เมล็ดอะไรนี่เบอร์อะไร
อันนี้เบอร์สามเบอร์สามถ่อน
เบอร์สาม ถ่อน โอ้อันนี้อีกเต็มเลยอ่ะ นี่มีจุดบริการน้ำดื่มด้วยนะครับ เขาจะมีแก้วให้ด้วยนะ มีแก้วกระดาษให้นะครับ มีเหมือนเป็นน้ำร้อนกับน้ำเย็นให้ด้วยนะครับ ไปได้สองทางเลยเหรอซ้ายกับขวาเหรออุ้ยทางนี้ก็สวยนะเดี๋ยวไปดูทางนี้หน่อย อืมเดี๋ยวเราเดินขึ้นข้างบนก่อนดีกว่าทางนู้น
มันมีข้างบนเหรอรู้ได้ไง
มันเหมือนเป็นสะพาน สะพานไม้นะ
เก่งเนาะ
เข้าไป เดาเก่ง
กาเด้
อ๋อ roof garden นะครับเป็นสวนลอยฟ้านะ ไหนลองเดินขึ้นไปดูก่อนนะครับ ไม่แน่มันก็อาจจะเชื่อมกันหมดเลยนะ ไป อันนี้เป็น roof garden ได้ไหม โอ้โห ต้นไม้เยอะมาก <laughs> ยังไงหอคอยนั้นที่เราเคยเดินขึ้นไปนะ
เออ
โหดูที่แบบป่าเยอะมากเลยอะ
ดูมันฟูเลยไงตอนแรกมันแบบ
มีที่นั่งด้วยนะ อ๋อตรงนี้เป็นกระจก ข้างล่างเป็น ห้องน้ำ <laughs> ไม่ใช่ ไปเดินลงแล้วเดี๋ยวเราจะไปสะพานไม้กันนะครับ ก็คือตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวา งวดนี้นี่แบบป่าจริงๆเลยเนาะมาครั้งแรก
มางวดแรกเป็นกล้าไม้
กี่กี่ปีไม่รู้เนาะน่าจะเกินห้าปีแหละ เกินห้าปีเคยมาสมัยเขาเปิดแรกๆเลยฮะ
มางวดแรก
เดี๋ยวเรามาศึกษาก่อนตรงนี้เขาเรียกว่าทางเดินชมเรือนยอดไม้นะครับหรือว่าสกายวอล์กนะครับระยะทางรวมสองร้อยเมตรถูกไหม แบ่งออกเป็นความสูงห้าระดับนะครับความสูงจะเป็นแบ่งเป็นตามนี้นะครับสูงสุดอยู่ที่สิบเมตร สิบจุดสอง ศูนย์เมตร
สองน่าจะเป็นหอคอยนะ
อ่าโอเค นี้เริ่มต้นที่ระดับหนึ่งเมตรก่อน <laughs> หนึ่งจุดหนึ่ง เมตรนะครับ ฝั่งขวานี้มีน้ำตกด้วยนะ พืชตระกูลปาล์มนะครับ
ไม่เคย
โหลมเย็นน่ะ ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย อ๋อเป็นกลุ่มของ อ๋อนกที่พบในบริเวณพื้นที่ นะครับ มีนกกระปูดใหญ่ นกเขาใหญ่ก็มีนะครับ อันนี้โอ้โหใบอะไรเนาะตอนแรกนึกว่าโดนกัดเนาะ หรือว่าโดนกัด
ใบมันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
<laughs> ใบมันแบบนี้ไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ย อุ้ยเดินไปถึงนู่นเลยเหรอสูงขึ้นเรื่อยๆเนาะ แต่ระดับขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ จริงๆวันนี้ไม่มีแดดนะครับ เหมือนฝนจะตก
บนนี้แต่ว่ามันยังเป็น ต้นกล้าไม้อยู่เลย
โหตรงนี้ ตรงนี้จะสูงขึ้นแล้วนะครับ
แล้วดอก
ไปเดินต่อนะ ตรงนี้ทำไมรู้สึกเสียวๆ <laughs> ตรงนี้สูงสุดหรือยังไม่รู้เนาะ
น่าจะสูงสุดแล้วมั้ง
เออ
ไปบันได
เพราะว่าอันนี้คืออยู่
เปล่า
ประมาณเหนือเหนือต้นไม้เลยนะครับ
พอมันเป็นเอกชนมันก็จะไม่ได้ปล่อยให้โทรม
อืมแล้วดูแลดีเหมือนกันนะ คือไม่ไม่ไม่รกจนเกินไป โอ้โห ต้นไม้ปกคลุมไหม ใช่เราไม่แวะดูดอกไม้บ้างเลยนะ นี่สวยเนาะ
ต้นอะไรอ่ะ มะขามเหรอไม่ใช่ดิ
ไม่รู้นะ แต่ใบใบสวยสะดุดตั้งแต่ใบละ ดันมีดอกด้วยนะ ดอกอะไรครับ
มันดอกอะไร
เฮ้ยเฮ้ยสวยสวย
มะกล่ำ
มะกำต้น
มะกล่ำต้น ตกลงมันคือสตอเหรอมันต้นเดียวกับตะกี้ป่ะ
มันคล้ายๆสกอสตอ
ต้นเดียวกันเลยนะตั้ม
เออว่ะ เออทำไมมะกำต้นนะคืออะไร
เออมันต้นเดียวกัน
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าต้นอะไรแต่ อันนี้เหมือนสตอเลยคล้ายๆ
เออว่ะ
ใครรู้บอกหน่อยนะ ข้างหน้านี้จะเป็นหอคอยแล้วนะครับ ความสูง ยี่สิบสาม เมตรนะครับ
เชิญเลยจ้าเชิญค่ะ
โหอันนี้เดินลงข้างล่างได้อีกอะ ลงไหม
ใช่จ้าขากลับนะจ๊ะ
อ๋อเหรอขากลับต้องลงทางนู้นเหรอ อ๋อขากลับเราต้องลงข้างล่างตรงนี้เหรอ
ใช่เพื่อให้เดินทั่วไงจ๊ะ
แบบเกินห้าปีแล้วอ่ะใช่ใช่จำที่แล้วว่าเดินเดินลงทางเนี้ยแล้วมันไม่มีอะไรเลยนะคือป่าเอ้ยต้นไม้ยังเตี้ยๆอยู่เลยอ่ะ
น้ำเนิ้มยังไม่มีเลย เป็นป่า
เป็นป่าจริงอ่ะมีแบบโกงกางเล็กๆด้วยนะครับ
เอ้านั่นคนเหรอ
อ่ะอันนี้เราขึ้นมาชั้นอ่ะบนสุดแล้วนะครับ ตรงนี้จะไม่มีจะไม่มีหลังคานะครับ บนสุด นะตรงนั้นเป็นสนามบินสุวรรณภูมินะครับเนี่ยมีเครื่องบินลงด้วยนะ เพื่อนๆดูป่ะอันเนี้ยสนามบินสุวรรณภูมิอ่ะแล้วมันจะมีภูเขาด้วยนะตรงเนี้ย เอออยู่กรุงเทพก็เห็นภูเขาด้วยนะเนี่ย อันนี้พื้นที่ก็จะมีแค่นี้นะครับเป็นวงกลม แค่นี้เอง พื้นแค่นี้นะครับ
ต้องมีความรู้สึก สี่
อันนี้คือทางที่เราเดินมานะครับ อ่าเราลงไปชั้นหนึ่งนะครับชั้นพื้นดิน ตรงนี้จะมีจุดล้างมือด้วยนะครับ เดินลงทางนี้นะ เป็นทางเดินเหมือนหมอนทางรถไฟเลยอะ ตรงนี้อากาศเย็นเนาะ ต้นไม้เยอะ
ตอนต้น เออดีทำพื้นอย่างนี้ดีเนาะ
อืม
เดินง่ายดี ไปทางไหนดีล่ะ
นกมันแบบหางมัน
ปิด
บานๆอ่ะ
เขาหางมัน
เออเนี่ยไม่รู้เห็นเลยว่ะ
เฮ้ย
นี่กำลังจะเดินมาหาเราแล้วเนี่ยเห็นปะ น่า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 รักนะ ดูดิดูดิดูหางมันดิ หางมันบานเหมือนกระโปรงนะ
เออมันหาคู่
เราบินไปแล้ว อันนี้เป็นสังคมพืชชายน้ำนะครับ อื
กัน
ม นี่ไง
มีต้นโพต้นไทร
มีเป็นทำเป็นฝายกั้นน้ำด้วยนะครับ อ๋อหรือว่าทางเมื่อกี้ที่ตีบอกว่าให้เลี้ยวซ้ายอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ที่บอกข้างล่างอ่ะ ที่บอกซ้ายขวาขึ้นลงกับล่างอ่ะเออ
อ๋อ ป่าเดี๋ยวเรากลับมาตรงจุดที่เป็นห้องน้ำที่ตอนแรกเรามานะครับ ไปอันนี้ก็คือเราเดินครบครบรอบแล้วนะครับที่มาจะขึ้นเป็นทางเดินนะครับสกายวอล์กนะ เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวจะมีทางซ้ายไปอีก
เดี๋ยวเราออกทางนี้
ใช่ปะ
อีกทางหนึ่งที่
ที่มันจะเป็นทางลาดข้างล่าง
คิดว่าน่าจะเป็นทางลาดข้างล่างได้นะครับ เจอน้องไก่หนึ่งตัวนะครับ ไก่ไทยนะนะ เอกเอกเอกอะที่เราเรียนกัน
ไก่แจ้ไก่แจ้ไก่แจ้
คนละตัวกันเนาะ
คนละตัว
สวัสดีจ้า อ่ะเราเดินทางนี้
แจ้ไก่แจ้ไก่แจ้มีหลายพัน
อันนี้เป็นทางเดินกับพื้นนะครับข้างล่างนะครับ เดินดูป่ากัน ไปไหมหรอ
อ๋อลานจอดรถ
อ้าวเหรอแล้วมันจะไปทะลุกันหรือเปล่า
ไม่ใช่ ที่มันเลาะข้างๆไปไง
คือสกายวอล์กตอนตอนที่เราขึ้นมาตอนแรกๆนะครับ ดอกอะไรเนี่ยเหมือนดอกกุหลาบเลยเนาะ ดอกกุหลาบสีขาวอะ
มันดอกมะลิไม่ใช่เหรอ
เอามะลิเหรอ
ใช่
มะลิมันบานใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่มันมะลิไม่ใช่เหรอ
เออแต่เหมือนมะลิเหมือนกันเนาะอันเนี้ย
มันมะลิ
อ๋อดอกมะลิเปิดดูแล้วครับต้นมะลิลานะครับดอกมะลิลา
มันดอกมะลิ
อ๋อนี่ไงน่ะน่าจะใช่แหละ
เดินได้ ดูใบมันดิ
อ๋อด้านหลังเป็นสีแดง
เออดูใบมันดิ
โอ้ เก๋นะ
ต้นอะไรอ่ะ
ต้นอะไรนะ นี่ไงด้านหลัง
เดี๋ยวเสิร์ชเดี๋ยว เดี๋ยวหา
ที่ที่ตอนแรกที่ตั้มเดินมาเรารู้สึกเสียวๆอ่ะตรงเนี้ย สูงสิบเมตร
ฮะ
นี่ไงนี่ไงสะพานไม้ป่ะ น่าจะใช่นะ ปากลับทางนี้ดีกว่า
มาลีลา
อ๋อนี่เหงือกปลาหมอ
เออนี่ไงก็ดูใบมันดิ
มันบาดเหรอเออแต่มันแข็งนะริมริม
มันเออมันทิ่มไงเนี่ย
ป่าเดินกลับมาอีกรอบนะครับตรงนี้ตรงที่เป็นจุดห้องน้ำนะ ฝนตกแน่ๆน้องไก่ขาออกมาก็ยังอยู่อยู่เลย